ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวดังหวยเด็ดครับ เส้นทางรัก แต่ง 7 ปี ลูก 3 คน เส้นทางรักชมพู่กับสามีน็อต วิศรุต นักธุรกิจหมื่นล้าน เส้นทางรักชมพู่อารยา กับสามีน็อต วิศรุต นักธุรกิจหมื่นล้าน แต่งงานด้วยกัน 7 ปี มีลูกด้วยกัน 3 คน ชีวิตดี อลังการทุกช่วงเวลา เป็นครอบครัวที่หลายคนอิจฉาสำหรับครอบครัวของนางเอกสาว ชมพู่อารยา กับสามีหนุ่มน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ นักธุรกิจหมื่นล้าน หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี เจ้าของโรงงานไฟฟ้า ผู้ผลิตหลอดไฟฟ้า บนพื้นที่อลังการ 130 ไร่ ที่ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกชายฝาแฝด และลูกสาวคนเล็กด้วยกัน 3 คน หลายคนอยากเป็นชมพู่กันทั้งประเทศ เพราะทั้งสวย มีฐานะ มีหน้ามีตาในสังคม แถมสามีหล่อรวย ลูกๆก็น่ารัก ถือเป็นครอบครัวที่อบอุ่น สมบูรณ์แบบที่สุด สำหรับเส้นทางความรักของชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อต วิศรุต ทั้งสองคนรู้จักกันจากการแนะนำของหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการส่วนตัวของชมพู่ โดยหวานเจี๊ยบเอารูปชมพู่ให้น็อตดู ทำให้น็อตสนใจ หาประวัติผลงานของชมพู่ใน Google และ YouTube ในขณะเดียวกันหวานเจี๊ยบก็ได้พูดแนะนำน็อตให้ชมพู่ฟัง ก่อนน็อตโทรหาชมพู่หลังจากได้เบอร์มาจากหวานเจี๊ยบ แต่พอรู้ว่าเป็นน็อตชมพู่ก็วางสาย เพราะคิดว่ายังไม่ทันรู้จักตัวจริงกันเลย จะคุยยังไง จนกระทั่งชมพู่น็อตได้มีโอกาสเจอกันในงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อน จึงได้เริ่มต้นคุยกัน และเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ กระทั่งถูกฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงาน หลังคบหาดูใจกันได้ 6 ปี ด้วยแหวนเพชรเม็ดโตกว่า 7 กะรัต เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2557 ตอนนั้นน็อตเนรมิตบ้านของตัวเองให้เป็นสถานที่ขอแต่งงาน มีทั้งพลุ มีทั้งหิมะ อลังการ ค่าใช้จ่ายสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียว ซึ่งคุณแม่ของน็อตเคยบอกว่าน็อตไม่เคยคุกเข่าให้ใครมาก่อน เพิ่งจะเห็นน็อตคุกเข่าให้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนแรก ขณะที่ชมพู่ร่ำไห้ด้วยความประทับใจ จากนั้นทั้งสองได้เข้าสู่พิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2558 ณ โรงแรมพลาซ่าแอทธินีบางกอก เดอะรอยัลเมริเดียน ที่ถือเป็นงานแต่งที่ใหญ่อลังการของปี ตั้งแต่หน้าผมชุดแต่งงานของชมพู่ที่แว่วว่าสั่งจากต่างประเทศ มูลค่าสูงกว่า 10 ล้านบาท ทั้งสถานที่ของงานสวยอลังการมาก ดังในนิยาย แว่วมาว่าถึงขั้นปิดโรงแรมจัดงานกันเลยทีเดียว ในส่วนของสินสอดทองมั่น ใช้รถเบนซ์ 15 คัน ขนสินสอด 108 ล้าน โดยเจ้าบ่าวบอกว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนเลขที่ถือเคล็ด น็อตเปิดใจในวันแต่งงานว่า หลังจากนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไปเยอะ ถูกจับตามองมากขึ้น ต้องดูแลตัวเองให้ดี ภรรยามีคุณค่าที่ดีต่อจิตใจที่สุดแล้ว การที่มีชมพู่ทำให้เราจากคนที่มองข้ามอะไรหลายอย่าง ต้องหันใส่ใจอะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆ แม้ว่าเราทำงานใหญ่ก็ตาม ชมพู่ทำให้เราเปลี่ยนไป เป็นคนที่ดีขึ้น การมีชมพู่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบที่สุด ขณะที่ชมพู่บอกว่า เราเริ่มต้นจากดูเขาก่อน สกรีนคุณสมบัติว่าครบไหม ทำความเข้าใจกัน มีทั้งสิ่งที่เขายอมลด และเรายอมลด ทำให้เราก้าวไปได้ไกล โดยที่มีเขาอยู่ข้างๆ กระทั่งทั้งสองมีลูกชายฝาแฝด น้องสายฟ้าน้องพายุ ด้วยกันเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2560 ในขณะที่ลูกสาวคนสุดท้อง น้องแอบิเกล เกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2565 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวดังหวยเด็ดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ